ไไม้ไอ้แุ่กเดียวเราอ่ะกใช่น้องทีจไ้นเลยไปเซียมซวนวันนี้ไปเนเราเห็นนี่เนาะเียมซวนเนี่เจ้ามาซ้นาจักท่านี่่าวสิงนี่มาต้งเด้อพีน้าย่น้มนกลบลงมาบหับเา็นสาวด้น้บอบอเล ต่เนี่ยว่าเราเขาได้หัวเราหัวไล้ให้อเรา้องเยอยู่ที่อณาบน กอกนัมเนาะของทางไอซิงเพื่อนพี่น้นองเลยเอาก่อนอื่นกะกาบถักไทยสบ,บายดีเดอ้อกราบสบายดีสวัสบบดีเอฟซีทุบทุบทานทางฝั่งลาวฝั่งไทยเดอ้อพี่น้องเดอ้อทางต่างประเทศพวกพ,พ,พอยู่ที่เพื่อนไอซิงเพิ่นคือเ,เก่าอ่ามีแต่สี่ายบรรยากาศเนาะการคอมมนพี่น้องเอฟซีได้เบิง่งตอนนี้คือสีบอน,านอาบนับอนมอาบในบนหยุ่มนัมหยุ่มในเลยอันนี้เนาะ เวลาเลดจะจ้าเนาะน้ำใสเบิดแล้วพีะสันน้ำมาบิดแล้วยันได้อันน่ะไปยุ่มโอ้ยเย็นสบายพีะสันเถอะนะพี่น้องเลยเนาะฮะักแน่ดีหนิเนาะขักเนาะจะไปจักฉุดเราเนาะอ่า

ลูกเจ้าเอาไว้ให้ลูกคอยเบิ่งลูกทั้งสองกำสองข่ายยังเป็นร่มเป็นแรงอยู่เนาะโว้ยแม่ลูกผูดยังคือกันอีกผู้แห้งแล้วเนาะแมนได้พุดหนี้ผูดยังคือกันกับเทน้าเอากับจังให้เอากันไหมเออเอาฉันพี่น้องเบิ่งไหวใช่ดหมใช่ไหมพี่น้องเด้อเนาะอย่างอยู่น้ำลมอยู่คอยคอยบ่ได้ให้นั่นเด้อ ผมว่าให้ลูกก um, um, ันนาลูกข่อยไปอยู่นลำเจ้าได้เอามาพี่ได้เอาเอามาเอาไม่ได้โอ้ยข่อยก็ห่วงลูกข่อยได้เนาะข่อยก็ได้หมอฮะอะไรมีอยู่มาฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีสวัสดีเนาะแบบว่าหมายไว้ใบแหงนะลูกเต้าได้พี่รองเลยเนาะเอ้าสาวว่าโยกว่าหัวกันไปพี่รองเลยเนาะเอ้าวข้ามันเม่นคึ้นเป็นจริงกันเอาอ่าดีแหละพี่รองเลยเนาะ พอมันหูจักกันได้สันสิเรออกมามันก็่ันแม่นาแม่เจ้าชู้ก็คือหูอยู่ฉันนะไอ้เล่นเลยฮ่าโอ้ยพีเองเว้ยเนาะมาตรจุดแลเจ้าเนาะตรวจุดทีนี้ไปอีกนี่ใช่เดี๋ยวไลโจรตาเลยับมาทางเข้าเดี๋ยวนี้คือแบบทั้งเสริมกิกรรมใหม่เพื่อ ไปเชื่มหน้าเสริมคุ้มตาเรมตาลุกพลตาลึกดวงเลยเสริมมันงงนิดนึงบอกันเดหนน่ดนึงเนาะบอมานละฉากอันแต่นี่ยมาจบีงแง่กินแงลงอยู่ตอบอเอาแ่นวรหมดหาชาวนห้องน้ม่้ตัวนี้บอเป็นตัวนี้บอตัวนี้มาจเเอ เป็นแงนบ่ว่าสิได้ลําใดว่าแงนไปแงนมาแทนกาบอยู่ในข้างมันโอ้ยบ่แฮงดิจับเก็บหลายเเนาะพี่น้องก่อไม้เพิ่นกบพี่น้องเนาะกยุดไว้ก่อนพี่น้องไม้เบิดโจ๊ะไว้งเป็นการว่าจังได๋ตอนบ่แนเพิ่นว่าสิไปซื้อไม้ตอนนี้นะด้อยู่้ก็ได้ซื้อไม้ให้แล้วันโเร็วว่าให้มัน

เดีวแบกมา้ตัดได้ยุดคุดคก้นเราคือคุดก้นมันนี่ได้บ่สิงง่ายเลย่ายู่อยเพื่อนข่อยไเลรฉันคักดีอเดี๋ยวว้ยี้วะยชยกันเบิ้งครั้งชับเอ้ยมันมันเดียมันยอสองอันหนึ่งเนาะบยืนให้กำลังใจกันจากดเฮ็ดก้นจะหอมบัดน

ไม่ไม่ชุกเลี่ยวเราอะโอ้ยน้องเก็บไปน้่ไปเลยนี่ไปเลยนี่ไปเยงี่ไมเ้ยนี้ไปเลยนี่ไปเลยนี่ไปเจยาี่ไปเลยนี่ไปเลยนี่ไปเลยนี่ไโอ้ยน่ไปเลยนอ่ไปเลยนี่ได้ลยนี่ไปเ้ยนอาไปเลยนี่เยนี่เยนีเย กันชัวเราันกันเ็ดนนวะเนาเดียมไมีเดียมแล้วเดี๋ยวนี้จังหวะธรรมดาบสีเร์ลกแล้วเริ่มตลกแล้วเริ่มแ้่เริ่มแน่เดี๋ยวเริ่มเห็ดคอนเทนต์กันแล้วกันเตะตีมมันให้บองเตีดยักวายังแบบักแล้วเมาเริ่มแน่นไหมเดดแหงจังเนาะตอนมาทันทมขึ้นบนแน่นเนาะทานมแล้วขึ้นแน่นเนาะ กินกันินอตอกนองนง้องนิงอยูได้เตะกี้กะมันยังโกนเนาะเจ้ากันเ่มแล้วพกหน่โดดเทเด็กว้าือบบนจีินเนาะจ้าไม่นจะมาสิือดกถือบาคิดอุทรัไปล้แม่แม มาเห็ดได้ทุกอย่มงลูกชาวคนมาให้ลูกชายบ่เอ็นใจเดวาสั่งคนเห็ดแล้ว็ดนเจ้าบออยากเอาลูกชาววคอยจะมาให้ลูกชาคนมาให้ลูกชายไปอเ็ลูกชายไปเอนลูกสาวคนก็ชว่าพวอยจะเอาคอย่าาราไม่ร้ายด้ยกเออเอาลูกคนนั้นะเอเอาบย่ล่ะเอบะล่เออปวดน้อเปวดเอาบ่ปวดเอา่่่จิยงดเอา้ยหนา ยนกรเาอตอนังออกมาทางนี่เนอ๋ยัออกมาทันนี้เนอะพอ่บจิตอะบ่พได้พรนี่ยื่นบอบจิตบ่ได้แล้เนาะนี่มาอายช่พอไมโดดหนแบบบ่มีบอไปนี่แล้วพอนอาแล้วเนาะพน่าแล้วโอ่นพรเพื่อเม็ละพรจะเดี๋ยวนี่ลดจังเพราะมันลดแบนู่ได้เนาะเอานู่นนี่ลดมันตอนออกมา ลูกว่าจิตันเป็นผู้ชายวันนี้ง่าอนเป็นผู้หญิ่ตอเง้เนาะงนดิไอลูกชายมันมาอยู่กันคขอยอีกเอามาไสน้ำนี้กับลูกสาวเอามาทำนดกีราย้นนั่นี่เนาะเอนบอาทีอะไนแนวม่แม่ีี้เนยเน้ยเนีเนีเนยนี่นี่น่น่เ่ยเี่เนีเนยเเนนว่่เยีนนีย่น่เีนเ คือค <py at ete> <speaking einer> ือมช่า <Eig> ก็ค yeah <im iałem> ู <programmes> ่กันเลยทีบอชิงได้ชาเนาะบอชิงได้บอชิงมีซาแลลวเราก็ได้มีได้บานะยังไอ๋อมีแหละอแอมากเยอะอวะมีแต่บุษาแอมากเรอวะตาฟังทายแกแอมากเราอยู่ตนกี้บอคือเดียวนี้ก็เดียวนีเลยห้ในคอมเมนต์เลยเลยอันมากกับมาเบิ่งโตแล้วก็หน่อยัได้บ่ มียงข้างเอฟซีผนว่ามีคนหักบอสิงลายเด้อวะบอสิงแล้วยันดุมันเหมือนกันว่าอกแล้วไดเรื่องี่ยเราเห็นเองแล้วปากก็คิดอดคิดถึงหาบอสิงไงเด้อว่นปากนหนึ่งเน่ยแบบนี้แล้วจังให้มียบเป็นข้ามบัชาข้ามบชาเบิ้งอยู่ชิบะยัน้ำชิบะยังน้ำบชาวบอสิงบอหักชาลุกคำหนึงเอาไหมบอหักชาวลุ ว่ามรด้จุบเป็นด okay. oh, ้วยไหมบ่บ่เด้ว่มหน่มไมักเด้อพิน้านิ่มกลงมบักกาวด้วยบ่บ่เลยแต่นว่าเหรอแล้วก็ได้หัวแหัวได้เหรอนั่นอันนี้อรอย้วแกมีหอนิ่ กินแรกโอชิน่าคือกกินพเมื่มยเหมยหน่ะพมันเย็นหน่ะมันอนบบเมื่อสบได้ก่นคือต้อเนาะกิน่ข่าวข่าวประมาณเจ็อันแล้ช่ีองบังกะิได้แล้วบนเนี่ยมาลอ้านโหนั่ข้านีนบเนาะ

นี่แบุมพ่อก่บ่นิบุ้มพุทพ่อกบ่นเบี้ยงกบ่นอ้สิเอาคุดลงบ่โอ้แปงแปงแปปแปลงหนึงบนไปบคุดได้วาจิบโอ้มะเทจิบมาคุดได้มาจิบได้เพราะอย่างหนึ่งพรว่าพิ่นมาแตออันนี้พิ่นร่างกายพิ่นนั่นอันเดีบาเขาก่นได้มานเห็นบ่ห้าเโตแบบี้

จังเอ้ยพ่อเด้อว่าก่อะกันได้บริโภคกันเฮ้ยเนาะก็เลยนะน้องก็ยกเก็นดักไฟอยู่นี่ก็น่าจะจะนอนจ้าไปเด็กไปกันพอไปนี่ไปอยู่นานอนนานอนนเอคือเรืหอิคือเคืองจิ หน้าสมอยู่หน้าอยู่ได้แหละมันกบเครื่องของเขาอยู่ห้นเนาะมันยังไงได้กลางยังง่วนเเป็ดเิดก่เนาะเจ้าอแลมนอนหนเพื่อนอะป้าไว้ไอ้ขเกียมอยู่ท่าไเกียมอยู่ท่ากนกกระจ่อยู่อยู่หน้ามันบบดนหนึ่งหน้ากันอยงนแวยู่หน้คนแข่งรถใช่ือปิดเนื้อแมอยู่ไดเขาบนดอก

เด็กเทดีนี่มันิเทอยู่นาะนี่แหละูนปเนอย่นอกบ้นโอ้หต้นที่พุทธโอ้นอะ่้พกกมันไนะบเอามานี่้าอน่ยก่อนจีบกอนอได้ตอได้งน่น่่ กระปั๊บนะดีดูโอ้ยขาดแล้วพี่้องดยนี่เดี๋ยวพอยืนเบื้องหงกต้งใจทัเตะีไเนาะไม่ดเนาะูงนิดนี่เนาะเ็นเงินเดือนงตงแ่หอนเนาะจกหมานแม่แม่หาน lốm lốm nó, ngắt cho mình nó, ừ. rồi à, thi nó khác đấy này,

เออนะได้วันี้จข้างไปแล้วบ่อยนี่เนาะปชิวาบ่าีมหมอบหายงันให้ได้วบนนบึงเะรเปลานี่เราได้สลัดเสียมจุกให้เลยที่จ้างได้แล้วบบแล้วเนาะถือ้ ห้องน้าเห็ดจำนีก็พอทำได้ได้จำนีเหรอจำนีเหรอหองหน้าบเมตรบ่นึ่งเมตรคเมตรสเมตรคูณสองเมตรบ่เห็ดเห็ดไงก็ได้เลยจำนีพอดีงามเมตรคูณสองเมตรไงก็ได้พอดีพอดครับคนคนเดียวแล้วกัมันก็ยังนาเาธรรมดาธรรมดานีจำนีหน้านาก่ากันมนาก็มีหงน้ำบ่่ นกกรเฮ็ดวังเล็กนี่ติวปจิเจากฮ็ดดูเงินคือหายอ่ะแ่วราะหาย่คือกัดเ่าสิองกันนะในกตาคือางเงินคุดกีดินกับว่าจิเห็นน้องกีดินกับโเห็นติวปจิมเห็นเนาะอยู่ในอากาศอยู่กนอากาศโอ้ปจิผ่านยู่บ่นี่มามากวดไมสิมาเช็คแม่ผ่านยบนี่

มันผ okay. oh, ิดเปลี่ยนสิ้นนะสพี่น้องนะสกได้กุไปก่อนเนาะโอ้ขักแล้วยอมรู้วที่เกไมได้นเอได้นานมองเอาไว้นมันนั่มอยู่ใกล้นี่นั่มอยู่ใกล้ธรรมดาอยู่เลยไ่ได้โยมหยมันจูโคงเนี่ยเวกับมอนอยู่เนาะชมอน

โอ้จัดไปเด้อคอยมอบให้เจ้าเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อเปลี่ยนกันเฮ็ดเด้อร์คอยกับเจ้าบัดนี้ให้เจ้าได้เฮ็ดบัดนี้ขอบใจได้ว่าจิ๊ดเดี๋ยวเราเด้อขอบใจฮ่าบัดนี้โอ้ยเมื่อยแล้วบัดนี้มือเรได้คำขอบใจเพราะมีแห้งมาชนอยู่น้ำใจคอยนี้เลยโอ้โห เบิ่งเด้อพี่น้องอ้าวันแหอืมเบิ่งเอาเบงนอืมเห็ดได้บอสิงได้เนาะอออ้ออีกไหมไม่ตัวห้องนะเห็ดอันนี้ได้มันพอเอามีอะไรได้บ่อสิงให้เจ้านี่ไม่ไม่ห้องต่เลยนเดี๋ยวนั่งกันคืนกัน sáng nhìn đây bao này, tắt nó nó khác ăn nè đi <laughs> khờ, này, kinh à, cái nghe bao này, lục mi, lục mi, à. Nừng như bao khảo này, một ừ, thế sao phần đi, มันยังก็เฮียนะไก่ไก่มันนอนอยู่ใส่ก็เคือเขาเจาเทอินทีที่เมื่อวานอืมเพราะว่ามันต้องมีโคกเนาะสิบสี่คนว่าหาตัดไม้เห็ดโคกเล่เด้อบอรจิตเด้อเบอร์ฉันเห็ดโคกไก่เป็นอยู่ปะมันเห็ดเป็นลุยได้เหรอเนาะลุยบ้ลุยบ้างไม่เนาะอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่นเราไปเบิ่งก่อนเนาะ,ะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งการเบิ่งงานทางอันนี้เพื่อนก่อนเบิ่งว่าเพื่นการบริสียนเพืาา่อนว่าซี่ายจังไรคัน่นาเบิดจาคสิ่งของต่างๆนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสีพากันว่าพากันว่าพากันเห็ดกับบอสิงเพื่อนขอก็ดขอกไก่ไก่เฮียบริสันทิโอ้ยน้องมื่อน้องมือ,มอไปอนนะเอามาตุ้มามาจักเบ ต่ไก่บเคยอยู่น้ำคนมันมันันไปป่าคนหลายมันก็อยู่น้ำซองซองเมื่อใดๆเนาะบางเนาะมมันเนาะสมมันพออยู่อยู่มูมวันก็เือู่มูมันก็อยู่น้ำกันนี่เด้มันมันก็บโมเนไรซงกล้เหยไปไหนได้น่ะมันก็ยังไปบาบางทีไงไปบางทีางทีไงไม่งางีาไา เงื้อข <can> oh. ึนเงื้อขึนเงื้อขึนโอเคไปไปสิงอึบโอ้ให้ดีแล้วแบนี้ทางบ่โอ้ตรงมีน้ำเที่ยงเนาะเสายตาเลยแมนบ่ อทางเดียวบ่เอ่อจไปทางไหนเนาะอ่าในสวนนี้เปไหูอยู่บ่คนเอาไก่เอาไก่นี่ตัดปีฮะไก่ตัดปีไก่ตัดปีโอ้เออ ตัดปีกไก่ถามมาหูหห้อยูบบ่บ้าคนเอาไก่บัดว่าเอาไก่ตัดปีกวุ้นคั่วเอาไก่ตัดปีกวุ้นคั่เจ้าต้องคอยต้องถามคอยต้องถามว่าเจ้าจื้อบ่ไก่เจ้าเด้คเขาเป็นยีงไงเนาะคนเอาไปเออแม่นคอยคิดว่าเขาเจ้าว่าตัดปีกไก่เล่าสิ่หรอกเออเอาไปแล้วตัดปีกไก่คิดว่าเนีนั่นเอามาเลยแรกออ๋อมันบ่กล้าไปไก่ดอกไก่เขาจะคนเอาไป ยันค no pa ุออกไปปเลยคอยคอยคอยปคอยาคุ้งเดียวบอคุ้งเลยลงคือเก่าเาต้มควัดขึ้นก่อนอยางนั้นเรียบร้อยถ้าบกควัดขึ้นมลงก็ได้ลงกได้นบั่เบิ้งเบิ่งไปเราเนาะสางกันซีน่ลแนี้เนาะ Dùng húm hai, vẫn rất là trang trí để chuyển, ливо hơn khi vô được ở vùng đường phố. Nếu tôi thì tôi người nhưng tôi định tại tube nữa. Những người khá là khoảng 1m mà mà 1m hätte나부터 ridexang, Nó có xim hồi không đã giờ có captions. là nó. này ờ phi đoàn người bưng. À, bưng bưng à, bưng bưng khoe năm căn Và sĩ bên chân đây phi đoàn người đồ đồ đồ, đồ.